แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราสองคน
แม่ลูกมาเล่นเกม Roblox ค่ะ เราจะมาดูว่าพี่ FC คนไหนที่เล่น Blue Lock อยู่ เราจะสุ่มจอยพี่คนนั้นไป
รับแบตแดงแล้วยังจะอัดคลิปอีก
นี่พี่คนนี้
แบตแดงแล้วยังจะอัดคลิปอีก
แมตช์เดียว เอ้ย คลิปเดียว <laughs> ค่อยช้าต่อ
อันนี้มันไม่ใช่ Blue Lock แล้วที่ไหน
นี่ไงมีคนเข้ามาดู
บอกว่าอัปเดตใหม่ได้ยิน
สุ่มเข้ามาดูว่า
ได้ยินบอกว่า Blue Lock อัปเดต
ใช่
โอ้โห Blue Lock ผมว่า Blue Lock หนึ่งไม่เล่น
มามีเล่นเอ้าทำไมมันพิมพ์อะไรไม่ได้อะ
Blue Lock หนึ่งไม่เล่นเจอในบ้านเลย
โอเค มาเล่นกัน
เดี๋ยวจะอีก นี่เลย
มา โอเค เอ้า ลืมกดอันนี้ ไป ออกก่อน อัดคลิปอยู่นะคะทุกคน ไปเลย เลย เล่น1คลิปก่อนนะคะ แล้วไป 1-1 ทีมสีน้ำเงินค่ะ แบทลงแบทไม่ได้นะคะ แบทไม่ เล่นกับมามีก่อนนะ คลิปนี้มาสุ่มเล่นกับพี่ FC เห็นใครเล่นอยู่เราจะสุ่มเข้าไป เล่นโลกอยู่ไหน อ้าวไหนล่ะลูก วิ่งกันเร็วจัง ลูกลูกจ้าลูก โอ้ย ทุกคนมาช่วยกันลุ้นว่ามามีจะได้ลูกอะไร เท่มากเอาไปเล่นต่อ มา ข้าวเหรอ ถ้าอย่างสวย ใช่ไหมเก้า เรานำไปก่อนถึงนะ เป็นบอลใหญ่เป็นบอลใหญ่ ขอลูกหน่อย ยิงมาได้อยู่ไม่เป็นไรแต่จะไม่แย่ง โอ้ทำคะแนนได้แล้ว ของพี่ ให้คนอื่นมากิน ไหนนะลูก อุ้ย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  ยิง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  ยิงดิออกมาออกมา ยิงโอ้โห ทำโดนว่ะเก่งว่า จบแมตช์นี้นะคะเราค่อยไปสร้างห้องเชิญมา ลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน อ้าวเดินชนกัน วิ่งชนกัน ไปเรียกแบทมาเล่นก่อน แบทแมนครับ มานี่แป๊บนึง ลูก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 อยู่ไหน เอ้า ไปตัวได้วับได้ มันตีคู่กัน
ว่าอะไรอะ
เล่นให้หน่อย เพราะว่า จับบอลหน่อยดิ นี่ยังไม่ได้บอลเลยเนี่ย <laughs> เร็วมาเล่นให้หน่อย เนี่ยเอาแค่นะ3 นาที
มันยากกินนะ
ต้องฝึกสิพี่ FC บางคนเขาก็อยากฝึกให้แบบ เร็วมา พี่เขาวาร์ปได้ด้วย
มันรู้อยู่
สปิตเตอร์ มี skill ด้วย ไม่ได้ใช้เลย ลูก เฮ้ยแบทได้ลูกแล้ว ทางไหนทางไหนแบทแมนไม่ได้ลูกแล้วแล้วยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เอ้า
เอ้าโอ้มาไม่ทัน เอ้ยอุตส่าห์ได้ลูกนี่เมื่อกี้มีใช้เนี่ย skill นะ
ปีเตอร์
วิ่งเร็วมากเลย
ใช่มันเป็น skill วิ่งเร็ว
แย่ง อ๋อทีมเดียวกัน แย่งทีมเดียวกัน เอา ลูกเอาให้ได้ แบทเล่นแล้วนะทุกคน
ฉันไม่เล่นละ
เอาเล่นให้หน่อย มา
วาดรูปก่อน
ป่าทำอะไรอยู่
วาดรูปอยู่
ไปไหนแล้วล่ะ ทีมเดียวกันจะไปแย่ง รู้ปะ มานะ มานะ แย่งไปเลย ไหนลูกไปไหน แย่งไปแล้ว อ่ะเขาบอกว่าคนสร้างขายแมปไปแล้ว
อ้าว จริงเหรอ
เขาบอก
ขายแบบนี้เหรอ
เร่งคืออะไรเร่ง
ทำไมเราไม่ซื้อของแบบเนี้ย ถ้าซื้อแบบนี้จะเป็นเจ้าของแบบเราสามารถโกงเกมได้เลย
อ่ะ
เฮ้ย
เอาวิ่งเอาลูกกันยังไงเนี่ย วิ่งกันเก่งมาก สปีดเตอร์มาแล้ว ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน ไหนล่ะลูก หาลูกไม่เจอ เร็วๆสปีดเตอร์จัดไป อันตี ดูใครจะได้อันตี เร่ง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  ลูกอยู่ไหนอ่ะลูกยังแข็งอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วแต่ยังไม่ได้
แล้วไหน
ลงแล้วลูก เอากดผิด อ้าว การแข่งขันจบแพ้จ้า <laughs> แพ้ไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แมนมาปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
สำหรับคลิปนี้
ดังๆดังๆค่ะมา
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถึงแชร์คอมเมนต์บุย
บุยบุย